Passion to Win Podcast เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะเนยจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ เป็นเล่าเรื่องสรุปละกันเนาะที่ฟังจาก Clubhouse ไปฟังพี่บุ๋มมานะคะ พี่บุ๋มบุญญานุชนะคะ บุญบำรุงทรัพย์นะคะ เป็นต้องเรียกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ marketing นะคะ ของ BarBQ Plaza นะคะ ทำแคมเปญยังไงให้แบบปังซุปเปอร์ปังเลยนะคะ ซึ่ง BarBQ Plaza เนี่ย พี่บุ๋มก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเขาเน้นในเรื่องของการทำการตลาดแบบมัธยัสถ์ marketing นะคะ มัธยัสถ์ marketing ก็คือการใช้เงินน้อยนะคะ แต่ใช้ไอเดียมากนะคะ วิธีคิดของพี่บุ๋มก็คือเหมือนเวลาที่เขาจะ launch แคมเปญอะไรออกมา เขาต้องตอบคำถามสี่ข้อนี้ให้ได้ก่อนนะคะ อันแรกเลยก็คือสิ่งนี้มีคนทำแล้วหรือยังนะคะ ถ้ามีแล้วตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เราคนแรกเนี่ย โลกก็จะไม่จำนะคะ เขาจะตัดทิ้งไป ข้อที่สองนะคะ ถ้าสิ่งนั้นยังไม่มีใครทำมาก่อน คิดตามต่อว่า ถ้าทำแล้วเนี่ย มันจะไปสู่เป้าหมายของเราไหมนะคะ ถ้าใช่ก็ทำต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ตัดทิ้งนะคะ ข้อสามนะคะ ถ้าสิ่งนั้นนะคะ ตอบว่าใช่ก็คือเราไปทำต่อเนาะซึ่งถ้าใช่เงินไม่มาก ไม่มีความเสียหาย หมายถึงว่าถ้าใช่แล้วเนี่ย แคมเปญเนี้ยมันใช้เงินไม่มาก แล้วก็ทำแล้วไม่ได้เกิดความเสียหายก็ลงมือทำนะคะ ข้อสี่ก็คืออย่าลืมว่าเราจะต้องมีการวัดผลด้วย เราจะใช้อะไรในการวัดผลนะคะ ทุกๆแคมเปญในการทำการตลาดเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากวัดผลเป็นอะไร แล้วเราจะมีมาตรวัดอย่างไรนะคะ พี่บุ๋มอ่ะให้ความสำคัญกับการเป็น first move นะคะ เพราะว่ามันจะสร้างเรื่องราวที่น่าจดจำของลูกค้าได้นะคะ first move ของพี่บุ๋มใน Clubhouse ก็คือเป็นวันที่ได้เหมือน collab strategies กับทาง Host Marketing Oops นะคะ โดยพี่โดยชวนคนที่ join session ที่เข้าไปจอยฟังอยู่ใน Clubhouse เนี่ยค่ะ ร่วมเปลี่ยนโปรไฟล์บาร์บีคอนนะคะ แล้วก็เหมือนแบบถ่ายรูปแชะพร้อมกันก็คือการแคปหน้าจอสกรีนนะคะ แล้วก็ให้สิทธิ์ลุ้นรับของขวัญพิเศษจากบาร์บีคอนนั่นเองนะคะ ตัวอย่าง first move เมื่อไม่นานมานี้ก็คือ BarBQ Plaza เปิด Account ในตัว Clubhouse ซึ่งถือเป็นแบรนด์แรกในไทยเลยนะคะ กับเสียงปิ้งย่างและการพูดคุยกับน้องก้อนนะคะ ครั้งแรกบน Clubhouse นะ มีเสียงแบบชูชาชูฉีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือเราก็ทำให้เหมือนแบบเราได้ใกล้ชิดกับน้องบาร์บีคอนมากขึ้นนะคะ เหตุผลที่แคมเปญบาร์บีคอนนะมันปังนะคะ เกิดจากเราเนี่ยต้องเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ลูกค้าอยากฟังอะไรนะคะ การที่เราจะเป็นแชมป์เนี่ยเราต้องผ่านการฝึกฝน แล้วก็ต้องฝึกซ้อมหนักมากนะคะ พี่บุ๋มมาก็พูดประโยคนึงอยู่เสมอติดปากเขาเลยค่ะว่ามันไปได้อีก มันไปได้อีก ซึ่งไม่ว่าทุกๆการกระทำของพี่บุ๋ม พี่บุ๋มจะมองว่า เฮ้ย โอเค วันนี้มันยังไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่มันไปได้อีก พี่เชื่อว่ามันไปได้นะคะ วิธีคิดที่ทำให้พี่บุ๋มเนี่ยประสบความสำเร็จอะก็คือ เหมือนการมองหาโอกาส การลงมือทำ แล้วก็ความเชื่อที่บอกว่าสิ่งที่กำลังจะทำอ่ะมันจะต้องเป็นไปได้นะคะ พี่บุ๋มมีวิธีการบริหารลูกน้องโดยที่โฟกัสอยู่สามสิ่งก็คือกายใจแล้วก็จิตนะคะ ทำอะไรก็ได้เนี่ยเราต้องเหมือนแบบ ตอบโจทย์ของแบรนด์นะคะ เราต้องมีเหมือนเหมือน moonshot vision ที่มองเป้าหมายให้ไปถึงดวงจันทร์ก่อนเสมอนะคะ คนที่ไม่เคยทำผิด ก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ ซึ่ง benchmark ในการวัดผลของบาร์บีคอนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะจะสังเกตการผลอย่างใกล้ชิดเพียงแบบไม่กี่นาทีนะคะ พอเหมือนแบบเริ่มรู้ว่า tone of voice ของลูกค้าแล้วว่ามัน work ไม่ work อะสมมุติว่าถ้าได้รับการตอบรับดีเราก็จะไปดูต่อว่า voice sale เนี่ยมาด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ถ้า tone of voice ของลูกค้ามันไม่ดีนะคะ ก็จะรีบไปหาสาเหตุ และทีมงานที่คอยแก้ปัญหานะคะ ตัว complain ลูกค้าโดยที่จะโฟกัสไปที่การขุดไปให้ถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริงนะคะ การวัด brand awareness ของพี่บุ๋มก็คือเหมือนเราต้องอยู่ในทุกท่วงและทุกอิริยาบถในการเคลื่อนไหวนะคะ ในบริบทของการทำงานเนี่ย เราก็จะต้องบริหารหัวหน้าให้เป็นนะคะ เราต้องเข้าใจว่าเขาเป็นคน type ไหนและเขาอยากฟังอะไรนะคะ การจะไปขายงานให้หัวหน้านะคะ ซื้อไอเดียขายแคมเปญว่าเราจะทำสิ่งนี้นะ ก็คือเราอ่ะต้องไปทำการบ้านหรือแบบเดาทางมาก่อนนะคะ หัวหน้าของเรามี concern หรือข้อกังวลอะไรอยู่นะคะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องเหมือนพยายามไปปิดปิด gap ตรงนั้นให้ได้นะคะ พี่บุ๋มยังบอกอีกว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะคะ แปลว่าเราต้องโฟกัสนะคะ ด้วยการที่ลงมือทำค่ะ คนสำเร็จนะคะ ไม่ได้ฟลุกนะคะ แต่มาจากการตั้งใจทุ่มเทแล้วก็ทำงานหนักค่ะ พี่บุ๋มบอกว่าห้ามคิดจากฝั่งเรานะคะ ว่าเราอยากมีอะไรนะคะ แต่เราต้องคิดจากฝั่งลูกค้านะคะ จงมองให้แบบ ให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็ มองลูกค้าที่ความต้องการของเขานะคะ การเอาชนะคู่แข่งคือการต้องดูเหมือนจุดโหว่ของคู่แข่ง แล้วคิดต่อว่าจุดโหว่นั้นน่ะ มันเป็นที่ต้องการของคนหรือเปล่า ถ้ามันเป็นที่ต้องการก็ลุยแล้วก็แก้ไขมันนะคะ อย่างแพลตฟอร์ม Clubhouse เนี่ย ก็จะมาสอดแทรกช่องโหว่ของบางแพลตฟอร์มที่ยังทำไม่ได้นะคะ แล้วก็พี่บุ๋มยังบอกอีกว่าต่อให้มันไม่ success ได้อย่างน้อยแบบเราก็ได้ลงมือทำมันแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่เอาชนะคู่แข่งได้ เราก็ไม่ควรจะ เราก็ควรจะไปเป็นเหมือนเป็นพวกเขาซะอะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งพี่บุ๋มมาพูดเสมอเลยว่าเหมือนต้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่คู่แข่งทำไม่ได้ แต่ต้องทำในสิ่งที่แบบลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของไอเดีย บางครั้งเนี่ยมันก็เกิดจากการพบเจอเหตุการณ์นะ หรือเรื่องราวบางอย่าง แล้วก็นำไปต่อยอด เช่นสวนสยามซื้อบัตรครั้งเดียวเที่ยวได้ทั้งปีนะคะ แบบนี้ก็คือเหมือนเป็นโมเดลแบบตีหัวเข้าบ้าน ซึ่งมันก็ดีกว่าไม่มีลูกค้ามาเข้าบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็ มีในในในคลับค่ะก็ยังจะพูดถึงเรื่องของ เทรนด์นะคะเทรนด์อาหารนะคะถามมุมมองของพี่บุ๋มว่าแล้วอย่างเทรนด์อาหารอีก สองสาม ปีข้างหน้าพี่บุ๋มมองว่าธุรกิจ food เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะซึ่ง พี่บุ๋มเขาก็บอกว่ามุมมองในเรื่องของธุรกิจ food เนี่ยจะกลายเป็นธุรกิจที่หอมหวานนะคะเพราะขนาดอย่างมิชลินสตาร์นะคะยังให้ดาว ตามแบรนด์ local ต่างๆอย่างแบบ street food นะคะที่เปลี่ยนจากร้าน Nothing นะคะเป็นร้าน Something นะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าอย่างชาวต่างชาติก็จะให้ความสำ สำสนใจนะคะกับเรื่องของ street food ของเมืองไทยมากขึ้นนะคะ รวมถึงพฤติกรรมของลูกค้าตอนนี้นะคะคืออยู่บ้านเฉยๆก็มีอะไรกินนะคะทำให้แบรนด์นะต้องปรับตัวและพยายามเอาตัวเองมาสู่ช่องทางออนไลน์นะคะหรือทำยังไงก็ได้เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ลูกค้านะคะ แล้วก็คนเนี่ยก็เริ่มมองหาแบรนด์ที่ รู้จริงในมือนั้นๆนะคะธุรกิจอาหารก็จะเป็นธุรกิจที่ใครก็เข้ามาทำได้อย่างคนที่ไม่มีหน้าร้านนะคะไม่มีครัวอย่างเช่น Cloud Kitchen เองนะคะก็ทำให้แบบเปิดร้านอาหารได้นะคะเพียงแค่มี ไลน์ มี Facebook นะคะ ไลน์กลุ่มของหมู่บ้านที่ขายของแบบ ตามคอนโดอะไรเงี้ยคือแค่มี ไลน์เราก็ขายของได้แล้วนะคะอาหารต่างๆก็ทำให้พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยมันแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น เหมือนเป็นเรื่องราวนะคะเทคนิคที่แบบ มันคุ้มค่ามากกับการที่เหมือนเราได้ไปฟัง speaker คนที่แบบ มีชื่อเสียงหรือที่เรารู้สึกว่าเราสนใจ กับแคมเปญที่เขาจัดหรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นแบบ เป็นความรู้ที่ดีมากแล้วก็รู้สึกว่า หลายๆคนที่อาจจะขายของออนไลน์หรือจะต้องทำแคมเปญนะคะอาจจะเอาพวกไอเดียของที่พี่บุ๋มไปใช้ได้เลยนะคะก็ก็วันนี้ก็หยิบสาระนะคะประเด็นดีๆจาก Clubhouse ที่ได้ฟังจากพี่บุ๋มนะคะ มือการตลาดแห่งบาร์บีคอนนะคะ BarBQ Plaza นั่นเองนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ